ก็ ออกตัวดีกว่าเก่าเยอะเลยครับ
ครับผมเป็นได้โคตรมาเท่าว่าสายละ นี่นะครับ
รอบมันขึ้นไวกว่าเก่าครับ
เห็นว่าขั้นนี้ตายหม้อว่ะเขาว่า
ตายหมอแล้ว
ครับผมเขาเรียกว่าชุด StepWin อัตราเร่งดีแล้วก็ ประหยัดน้ำมันไม่เสียเที่ยวไม่เสียเวลานะครับผม ดูรอบ โอ้โหรอบไวขึ้นชัดเจนเลยนะครับด้านล่างช่วยเรื่องกำลังรถแรงม้าแรงบิดนะครับผม เห็นไหม ดูรอบนะครับ ผมสวัสดีครับช่างวินนะครับวันนี้ก็มาที่อำเภอผู้แคจังหวัดสระบุรีนะครับผมมาติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางชุด StepWin นะครับทั้ง3คันนี่ก็เป็น รถวิ่ง พืชเกษตรนะครับก็มีอาการรถอืดคันเร่งหน่วงนะครับแล้วก็อยากประหยัดน้ำมันด้วยนะครับไปลองถามว่าเมื่อกี้ไปลองขับ เอาคันนี้ก่อนนะครับเป็นตัว 36 FXZ นะครับเดี๋ยวไปลองถามผมพามาลองถามว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้างต่างจากเดิมเยอะไหมครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ออกตัวดีกว่าเก่าเยอะเลยครับ
ครับผมเมื่อกี้ไป
ออกตัว
ลองไกลไหม
ก็ในลานนะครับ
อ๋อในร้านได้ไหม
ครับผม ข้างหลังเป็นลานตากข้าวโพด
ได้
ปัญหาคือรถเปล่ากินน้ำมันครับ
กินน้ำมันเนาะ
ครับผม
ได้จะสู้รถหนักไม่ได้รถหนักจะประหยัดกว่า
ใช่รถหนักประหยัดกว่า
ได้ครับก็นี่แหละชุดนี้ที่ผมติดให้มันก็จะ2อย่างมันจะเอามาเฉลี่ยกันนะครับก็คือเท่าที่ผมทำได้ก็คือจะอยู่ประมาณ 3.5 ถึง 4.0 อันนี้สำหรับรถหนักนะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้หนุนคันหนึ่งไปนู่นแล้วหนึ่ง ก็จะถามสักหน่อยไปแล้ว
ไปลองกัน344มาเมื่อกี้นะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียกกลับมาก่อนเรียกกลับมาก่อน ไม่สัมผัสก่อนเป็นไงบ้างนี่
เป็นได้โคตรมาเท่าว่าสายละ นี่นะครับ
รอบมันขึ้นไวกว่าเก่าครับ
เห็นว่าขั้นนี้ตายหม้อว่ะเขาว่า
ตายหมอแล้วก็
ครับผม
เสือหมอเงาเค้นเกียร์จนเมื่อยแหละ แต่ว่า รอบมันขึ้นไวกว่าเก่ามันก็น่าจะบ่เมื่อยเขาเก่าแล้วมั้ง
บ่เมื่อยแล้วมือในหัวเรื่องเนาะไปขึ้นเขายังเกาะมืออื่นเขาขาด
แม่น เขาขาด ไอ้
ช่างไปโรบรีเนาะ
แม่นสระบุรีที่ว่ารถมักถอนกันนั่นแหละ
นั่นแหละเดี๋ยวหลุยเรื่องอย่าลืมถ่ายคลิปใหม่เบิ่งเด้อมืออื่นเด้อ โอเคครับผมเหมือนเดิม คันเร่งไฟฟ้ากล่องด้านล่างชุดนี้เขาเรียกว่าชุด StepWin อัตราเร่งดีแล้วก็ ประหยัดน้ำมันไม่เสียเที่ยวไม่เสียเวลานะครับผมปรับเปลี่ยนให้ดูแลให้จนกว่าจะเห็นผลตามที่ผมรีวิวนะครับ AI รถเปล่า SP รถหนัก กล่องด้านล่าง หนักเปิดจะมีจุดใต้ตีรถเปล่าก็ปิดแค่นี้ใช้งานแค่นี้มีวัดแรงดันนะครับผม แค่นี้เลยใช้งานง่ายๆใช้งานไม่ยากแต่ได้ ประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ รถคันนี้ก็วิ่งมา 400,000 กว่าโลแล้วนะครับลองมาสัมผัสคันเร่งดูว่าเป็นยังไงบ้าง ดูรอบ โอ้โหรอบไวขึ้นชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวไป ดู คัน344ด้วยเอาให้จบ3คันเลยเดี๋ยวหาว่าไม่มาติดจริงนะครับ
เดี๋ยวมาดูกัน344ซีรีส์นะ นี่ก็ติดไว้ตรงนี้ คันเร่ง กล่องด้านล่างนะ
เปิดสตาร์ทเครื่องหน่อย ก็คันนี้ก็วิ่งมา 500,000 กว่านะครับ รอบไวขึ้นชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวไปดู วิกเตอร์38
เดี๋ยวไปดูวิกเตอร์38คันสีชมพูนะครับ
เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นคันเร่งตัวเก่านะครับไม่ต้องเอาทิ้งก็คือยังใช้งานได้อยู่ ถ้าบอกว่าใช้งานไม่ได้ reset โทรหาผมเดี๋ยวผมพาทำเดี๋ยวใช้งานได้ปกติไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองสัมผัสคันเร่งดู อันนี้ผมปิดกล่องดันรางอยู่นะครับเนี่ยมารอบจะหน่วงๆคันเร่งไฟฟ้าก็ช่วยเรื่องคันเร่งไวนะครับแต่ดันรางช่วยเรื่องกำลังรถแรงม้าแรงบิดนะครับผม เห็นไหม ดูรอบนะครับ โอเคคันนี้ก็เป็นวิ่งแมคโครนะครับนู่น ผลแมคโครนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากเพราะว่ารีวิวไปหลายคลิปแล้ววันนี้ก็มาถ่ายให้ดูว่ามาติดตั้ง3คันนะครับลูกค้ามั่นใจก็ดูคลิปผมดูเรื่อยๆเลยดูจนกว่าจะเกิดความมั่นใจนะครับผมอย่าถ้าเห็นผมคลิปนี้คลิปแรกอย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อผมนะครับให้ลองเข้าไปดูคลิปก่อนหรือว่าถ้าอยู่ในกลุ่มพี่ๆที่ขับรถบรรทุกด้วยกันก็ลองไปถามดูว่าเคยใช้ของช่างวินไหมนะครับ ลองหาดูรีวิวได้ดูไล่ดูคอมเมนต์ได้นะครับผม ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพุแควันนี้มาติดตั้ง3คันนะครับสนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ดูรีวิวผมเพิ่มเติมช่างวินคันเร่งไฟฟ้าทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางจำชื่อผมได้หาผมเจอช่างวินยินดีให้บริการครับสวัสดีครับผม